สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว dock หรือที่เรียกว่า mini dock นะฮะ ของค่าย gulikit นะฮะ ก็คือเป็น dock ของ Nintendo Switch เนี่ยแหละ ขนาดก็จะเล็กกว่าตัวของแท้นะฮะ ประมาณเกือบเท่าตัวนะฮะ สำหรับพกพาไปนอกสถานที่นะฮะ อันนี้ ตัวนี้จะพัฒนามาจากตัว dock เก่า ซึ่งตัว dock เก่าเนี่ยต้องถอดแผงวงจรของตัว dock ที่มากับ Nintendo Switch นะมาเสียบ อันนี้มีแผงวงจรให้เลยนะฮะ ข้างในก็ดูเรียบสวยหรูนะฮะ เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัว dock นะฮะ ตัวนี้ประกอบไปด้วยตัวกันลื่นนะ แล้วก็ วิธีใช้งานก็แค่ถอดตรงนี้ไอตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะ ติดได้ ตรงนี้เป็นสายเสียบ USB-C แล้วก็มีที่ระบายความร้อนนะฮะ ตัวนี้ประกอบไปด้วยสายอะแดปเตอร์นะUSB 1 ตัว 1 พอร์ตนะฮะ แล้วก็สาย HDMI อันนี้จะต่างกับ ตรงนี้มาของตัวหลักเนี่ยมันจะมี HDMI 2.0 ด้านนอกด้วย แล้วก็ มี HDMI ตัวหลักนะฮะ 3.0 อยู่ด้านใน แล้วก็ ที่ชาร์จ USB-C และก็ตัวแบบช่อง HDMI นะฮะ AC adapter USB นะฮะ ประมาณนี้ ก็คือตัวนี้มันจะมีช่อง USB ประมาณ 3 อันนะฮะ 3 อัน แต่นี้มีให้มาแค่อันเดียว แต่เอาตรงๆก็เสียบแค่อันเดียวก็เหลือเฟือแล้วฮะ ปกติ ตัวนี้เป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกันนะ ก็เวลาใช้งานมันสามารถ เอาตัวฝาเนี่ยมาประกบเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ เป็นที่ประคองนะฮะ เป็นที่ประคอง ตัวจอนะฮะ โอเค เดี๋ยว ผมลืมไป ฟังก์ชันเพิ่มเติมมาของตัว mini dock ตัวนี้ก็คือจะมีโหมด dock mode นะฮะ dock mode ไว้ทำอะไร dock mode ก็คือเอาไว้ เปลี่ยนคล้ายๆว่า คือสมมติถ้าไม่อยากเล่นกับหน้าจอเราก็สามารถเล่นกับตัว หน้าจอ LED ที่เสียบอยู่ก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ามัน สามารถต่อกับจอทีวีได้จริงไหมหรือว่า หรือว่ามันเล่นๆนะฮะ โอเค ไปดูกัน นี่นะครับ หลังเสียบปุ่ม dock กับเครื่องนะฮะ ก็คืออันนี้เป็นเครื่องที่เสียบนะฮะ มันก็จะสามารถขึ้นหน้าจอได้ตามปกติเหมือนกับตัว dock ทั่วไปนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อมาเราจะมาลองปุ่ม dock mode จำปุ่มที่ผมเคยบอกได้ใช่ไหมที่ว่าเป็นอะไรนะ เป็นปุ่มเล็กๆอะเดี๋ยวเราจะมากดกันนะครับ นี่นะฮะ พอกดปุ่ม Dock Mode ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอให้เล่น สมมติว่าใครไม่อยากเล่นจอใหญ่แต่อยากไปเล่นจอเล็กของ LED ปกตินะฮะ พอดีว่าคอมผมเสียบสาย2ช่องเนาะ มันก็เลยกลับไปหน้าจอคอมเหมือนเดิม เพราะว่า จอของ Nintendo Switch มันย้ายมันอยู่จอเล็กแล้วนะฮะ โอเคครับ รีวิวสั้นๆก็ประมาณนี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ มีอะไรมาอัปเดตจะมาลงเรื่อยๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ